สวัสดีครับ วันนี้ 6 พฤศจิกายน 2568 แม่น้ำเจ้าพระยาตรงที่สร้างบายพาสนะที่สร้างบายพาสข้ามเจ้าพระยาไปที่ไปเส้นสุพรรณ เลี่ยงเมืองอ่างทอง ตรงนู้นฝั่งโน้นเห็นสร้างตอม่อแล้ว จุดนี้ปิ่มเลยนะครับ ปิ่มถนนเลย ตรงก่อสร้างตรงนี้ก็น้ำซึมเข้า แล้วเขามีช่วงก่อสร้างตรงนู้นเขาก็มีกั้นเอาคันดินกั้นไว้ เพื่อให้ทำงานได้ แต่ช่วงนี้ทำงานไม่ได้ละ นี่ก็ยังแข็งแรงเพราะว่าเขา มันเป็นหินไอ้ลูกรัง เด็ดลูกรังถม โอ้น้ำ ตรงริมนี่ยังไม่แรงเท่าไหร่นะ เพราะว่าตรงนี้มันโค้ง นี่ตรงกลางไหลแรงมาก ตรงนี้ตรง ตำบลตลาดกรวดนะครับ ตรงข้ามตรงนี้เป็น สนามกีฬาของอ่างทองนะที่มีไฟนะสนามกีฬาช่วงนี้ก็จะเป็นฝั่งนู้นก็จะเป็น มีกำแพงอยู่เป็นกำแพงอะไรเหมือนกันนะ ฝั่งนี้ก็โชคดีที่เขาทำถนนใหม่นะ เสริมขึ้นมาไม่งั้นท่วมไปแล้วเนี่ย ก็ปิ่มแล้วเนี่ย เหลืออีกคืบเดียวเนี่ย ความดูความเร็วดูความเร็ว ไหลเร็วมากนะ ขยับมาอีกสัก200 เมตรก็จะ ตรงนี้จะเป็นวัดแจ้ง วัดแจ้งก็ตรงนี้ซึมเข้าแล้ว มีน้ำซึมเข้าแล้ว นี่ น้ำปิ่มถนนนะ แรงมากนะครับน้ำตรงนี้แรงมาก เพราะว่าตรงนี้มันโค้งเนี่ย มันโค้งไปบางงูน มาเข้าโค้งนี้ปุ๊บออกนี่ แรงมากเลย เดี๋ยวต้องกั้นกระสอบทรายทั้งแถวแน่เลยเนี่ย ดูแล้วไม่รอด มันขึ้นอีกแน่นอนผมจะขยับมาเรื่อยๆนะขยับขึ้น เจ้าพระยาฝั่งตะวันออกก็ จะขยับ ขึ้นเหนือไปด้วยไปเรื่อย นี่ตรงสนามกีฬาอยู่นี่ โค้งน้ำนี่ แรงมาก นี่ถนนเก่าจะต่ำอย่างนี้ อันนี้ถนนใหม่ นี่ถนนเก่าเนี่ย น้ำซึมเข้า โอ้ประมาณครึ่งเมตรได้ สูงกว่าถนนประมาณครึ่งเมตรนะ แต่ยังดีก็มีกำแพงอยู่ แต่มันก็จะซึมเข้าบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งโน้นก็จะเป็น วัดเจ้าบุญเกิด จุดนี้ก็ นี่กั้นกระสอบทรายแล้ว อันนี้เป็นชาวบ้านก่อกันเองใช่ไหมเนี่ย อ๋อ ก่อกันเอง คือบ้านแถวนี้ใช่ไหมฝั่งนี้ใช่ไหม จุดนี้เสริมแล้ว ตลิ่งพังหน่อย เสริมหลักแล้ว นี่ ตรงนี้ยังเป็นเขตตำบล หมู่6ตลาดกวด หมู่6ตำบลหมู่6ตำบลตลาดกวดตลาดกวด นี่บางจุดก็น้ำสูงกว่าถนนนิด เตรียมกั้นกระสอบทรายแล้ว ผู้ใหญ่บ้าน ลูกบ้านด้วยอบต.ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ต้องขึ้นแน่นอน จุดนี้เป็นวัดนางเลี้ยวตำบลชัยฤทธิ์อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองหมู่ที่4นะ หมู่ที่4ตอนนี้กั้นแล้วนี่ เตรียมกระสอบทรายกั้นแล้ว ตรงหมู่6ตลาดกวดเมื่อกี้เนี่ยติดกัน เขตติดต่อ ตำบล ตรงนู้นล้นแล้ว ปิ่มแล้ว จุดนี้ก็จะเป็นหมู่1ตำบลชัยฤทธิ์ครับ นี่ น้ำสูงกว่าถนนเยอะเลย กระสอบทรายเป็นแถวยาวเลย รถบรรทุกทรายมาแล้ว จุดเลี้ยงข้าวพวกคนมาช่วยกันออกแรง นี่จุดเลี้ยงข้าว อันนี้พวกผู้ใหญ่บ้านเขาจัดการกันเองนะครับ ตรงนี้ตรงหน้าศาลเจ้า ศาลเจ้าอยู่นี่เตรียมกระสอบทรายแล้ว หมู่อะไรนะ
หมู่หนึ่งครับ
ยังหมู่หนึ่งอยู่หมู่หนึ่ง
ตำบลชัยฤทธิ์
หมู่หนึ่งชัยฤทธิ์ นี่ รถขนทรายมาอีกหนึ่งคัน มีลูกบ้านกับผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านกำนัน
กำนันด้วย มาช่วย กันกรอกกระสอบทราย โหนี่30 เซนได้ไหมเนี่ยสูงกว่าถนนเนี่ยเนาะ
น่าจะได้
ประมาณ30 เซนได้ ต้องถมอีกชั้นหนึ่งใช่ไหม
เขาว่าประมาณ5เพราะว่ามันประมาณเกือบเมตรอ่ะ
5 ชั้น ใช่
เนี่ยที่จะมาอีกเนี่ย
พรุ่งนี้ฝนมานี่จะหนักกว่านี้
มันจะมาเกือบเมตรเพราะว่ามันมา3ชั้นอีกเป็น6
ใช่ จุดนั้นเขาเอาหินคุกลงแล้ว นี่ ตรงนี้สูงขึ้น ต้องเสริมอีกแถวนึงแล้ว จุดนี้สูงกว่า ประมาณ40 เซนได้ไหมเนี่ยเนาะ สูงกว่าถนนประมาณ40 เซนนะเนี่ย นี่ต้องถม2 ชั้นแล้วนะ ตอนนี้ยังหมู่หนึ่งชัยฤทธิ์อยู่นะครับ แถวนี้แถวหมู่หนึ่งนี้เนี่ยขั้น วิกฤตนะครับวิกฤต เนี่ยชาวบ้าน ออกมา ช่วยกันกอกกระสอบทรายตลอดเลย ไอจุดนี้น่าจะครึ่งเมตรแล้วมั้งเนี่ย สูงกว่าถนนครึ่งเมตรแล้วเนี่ย
50-60 เซน
โน่นเหรอตรงนู้นไอ เห็นรถแทรกเตอร์ไหม ใช้ หินคุกกบแล้ว เป็นหินคุกหรือเป็นอะไรดินลูกรัง หินคุกเขาจะมาถึงนี่ไหม หรือว่าแค่ตรงนั้น
กลัวมันจะหมดเวลาก่อน
ทุกที่อ่ะ
พอมันหลายจุดเลย
ก็ใช่
มันหลายจุดไงคะเขาก็ไม่พอกัน
เขายังถ้ามาได้ถึงตรงนี้ก็จะเบานิดหนึ่ง
แล้วตรงนี้หนักกันเนาะตรงนี้หนัก
เรื่องของเรื่องครับ
นี่คนฉีกตัว รถวนมาตรงวัดบางสลานี่นะ นี่แล้วก็ไปถมตรงนู้น แล้วก็วนเป็นวันเว ไปออกซอยนู้นวนมา ตรงนี้วัดบางสลา วัดบางสลาหมู่2ตำบลชัยฤทธิ์ ติดกับหมู่1เนี่ยต่อไปหน่อยก็หมู่1ตรงนี้ก็ถมกันตลอดเลยเนี่ย แต่ยังไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดแค่ตรงไหนนะ เห็นไหมจุดเมื่อกี้นะที่รถแทรกเตอร์ตรงเมื่อกี้ตรงนู้น ถ้าไม่ถมเอาไม่อยู่แน่กระสอบทรายคงเอาไม่อยู่แน่เพราะน้ำขึ้นตลอดเลย ฝั่งนู้นบางจุดก็ ถมกระสอบทรายเหมือนกัน เลยวัดบางสลามานิดนึงจุดนี้ก็ ตอนนี้ถมอันนี้ไอจุดนี้ถมตั้งแต่ เดือนที่แล้วที่สูงน้ำสูงเดือนที่แล้ว บางจุดก็จะพังแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องซ่อม จุดนี้วัดไซนิโคธาราม ตำบลจระเข้ร้องเท่าไหร่หมู่ห้า จระเข้ร้อง ติดกับชัยฤทธิ์ ติดกับหมู่2ชัยฤทธิ์นี่ ตรงนี้ที่ถมเมื่อครั้งที่แล้ว นี่บางจุดพังเลยตอนนี้น้ำ สูง กว่าเยอะเลยโน่น ตรงนู้นเขา เตรียมกระสอบทรายกันนู่น ในโค้งเนี่ย ตรงนู้นต้นมะขาม ต้นมะขามโค้งมานี่ จุดที่พังตรงนู้น หมู่3ที่พังเมื่อ หลายปีก่อน รวมพลัง กระสอบทราย ยังอยู่ในชุดเลยนี่มาในชุดเลยนี่ เตรียมพร้อม
ไลฟ์สดเลยค่ะ มาในเครื่องแบบเลยค่ะคุณลุงค่ะ
<laughs> อะไรครูใช่ไหม
ใช่
ครูโรงเรียนนี่เหรอ
จ้า
<laughs> นี่นะ นี่พอ วัดอะไรนะ วัดมะขามอยู่ตรงนู้นเหรอ
ทางนี้ค่ะนี่คุณลุง
ใช่ใช่ ใช่ อยู่ฝั่งกันนู้นครับ
รถในวัดนี่คือชาวบ้านแถวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่จอดในวัดกันเต็มเลย จุดนี้จุดริมนี้มันจะดูน้ำจะนิ่งๆหน่อยเพราะว่า เมื่อไหร่ช่วงน้ำไหลแรงช่วงกลาง โค้งมานี่ โค้งมาตรงนี้โค้งใหญ่นะ เมื่อกี้ตรง เดินมาจุดนี้ก็จะเป็น โถมสูงเลย แต่จุดนี้ น้ำ น่าจะสูงกว่าถนน1 เมตรเลยนะเนี่ย จุดนี้ถึง1 เมตรเลยนะ ถมมา กระสอบทราย ยาวเลย ระดับน้ำสูงกว่า ถนนเนี่ยบางช่วง1 เมตรบางช่วง80 เซน นู่นรถเจ็ด ลงทรายก็ เอาทรายลงนะเตรียมเพิ่มกัน นี่ ตลาดบ้านมะขาม ตำบลจระเข้ร้องอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง นี่ เราสูบน้ำที่มันซึมเข้า ตลาดแล้วนะเข้าเทศบาลนะ ออกนี่แล้ว แล้วก็จุดนี้โอ้โห เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ขึ้นมานี่ตอนนี้89 แล้ว คืนนี้มิด ไอ้สีเหลืองนี่แน่เลย จุดนี้ก็ นี่เหลือ2 ขั้นแล้ว ปกติสูงสุดเหลือ3 ขั้น ตอนนี้เหลือ2 ขั้น ปริมาณน้ำตอนนี้มากกว่าปี2564แล้วนะ2564เหลือ3 ขั้นสูงสุด ตอนนี้เหลือ2ขั้นแล้ว โอ้ สูงกว่าพื้นถนนน้ำสูงกว่าพื้นถนนนี่ น่าจะเมตรกว่า แล้วเนี่ย เมตรกว่าแล้ว ฝั่งโน้นวัดปราสาทก็ กั้นกระสอบทรายเหมือนกัน กระสอบทรายเป็นแถวเลย เนี่ย บ้านริมน้ำเรียบร้อยแล้วท่วมไปแล้ว ถึงพื้นแล้ว คนมาดูน้ำมันเยอะเลย เนี่ย เดี๋ยว1 เมตร โอ้เกือบเมตรครึ่งอ่ะ เนี่ยหลายจุดมันก็จะซึมเข้า นี่วันที่6 พฤศจิกายนเวลา 5 โมงเย็น เขื่อนเจ้าพระยา ยังคงปล่อยน้ำ 2,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเหมือนเดิมครับ เหมือนเมื่อเช้า เพราะว่า มีชาวบ้านบอก ปล่อยมากกว่าแล้วมากกว่าแล้วไม่ใช่ครับ ข่าวลือมั่วครับบางข่าวลือบอกปล่อย 3,000 แล้วไม่ใช่ครับข่าวลือมั่วครับ เดี๋ยวรอผลพรุ่งนี้ที่น่ากลัวคือ พายุ พรุ่งนี้ มาลุ้นกันว่าเขื่อนเจ้าพระยาจะยกประตูสูงสุดหรือเปล่า มาลุ้นปริมาณฝนกัน